คอนเซปต์ของงาน Lambretta X สามร้อย ตัวนี้ครับผมก็เริ่มต้นมาจากอยากได้ความที่ฉีกและแตกต่างไปจากวิธีการถ่ายรถที่เคยมีมา แล้วทีนี้ด้วยดีไซน์ของ X สามร้อย เนี่ยผมมองว่าเขาดีไซน์มีความแบบมันๆอยู่ในงาน ผมเลยอยากให้ได้ความสนุกความมันตรงนี้ใส่เข้าไปในภาพลักษณ์ภาพรวม
พี่เป่งเขาโยนแนวคิดหนึ่งมาว่าเออเฮ้ยเราลองมาเป็นแบบนี้ดูไหมคือ modern น้อยแต่มากเซตเราไม่ได้มีอะไรเลยขนาดเราดูในภาพยังรู้สึกว่าตัวรถล้วนๆเลยที่มันทำให้มันเกิดภาพมันกลมกล่อมขนาดนี้
First impression นะครับของโอที่มีต่อ Lambretta X สามร้อย ครับก็รู้สึกประทับใจครับดูสปอร์ตแล้วก็มีความแบบ modern มากๆครับแล้วก็ยังไม่ทิ้งความเป็น ดี เอ็น เอ ของ Lambretta ไปครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะโอเองก็เป็นคนที่ใช้ Lambretta อยู่แล้วครับครั้งนี้มีโอกาสได้มาร่วมกับ Lambretta X สามร้อย รู้สึกตื่นเต้นมากๆกับ X สามร้อย ตัวนี้ครับ
ผมเจอ X สามร้อย ครั้งแรกถามว่าถ่ายยากไหมเรียกว่าท้าทายดีกว่ามันมี moment บางอย่างที่เราก็อยากจะเก็บมันรถมันเป็น product ที่พูดถึงเรื่อง reflection lighting มันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับช่างภาพค่อนข้างมากเลย
ก็ได้ร่วมงานกับพี่เป่งนะครับแล้วก็พี่เต้ด้วยนะครับโอ้ก็เคยได้ร่วมงานกับพี่เต้แล้วครับแต่ครั้งนี้ก็เป็นผลงานใหญ่ชิ้นหนึ่งเลยครับแล้วก็รู้สึกประทับใจครับพี่ๆเขาก็มีความครีเอทีฟแล้วก็ให้โอได้ทำอะไรใหม่ๆที่โอไม่เคยได้ทำเลยครับ บรรยากาศในวันนี้ก็สนุกครับแล้วก็รู้สึกเป็นการถ่ายที่ create มากๆครับเพราะมีเรื่องของไฟเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆที่ออกมาด้วยครับซึ่งโอรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆครับสำหรับคนที่ชอบแลมก็จะเข้าใจอารมณ์นี้เลยครับแลมไปกับโอแลมไปด้วยกัน